อันนี้ให้คุณเจมส์
อันนี้อะไรอะค่ะ
คุยเล่นๆ
โอ้อันนี้ จริงๆแล้วผมก็มีความรู้น้อยนะคือนี่คือ พระสมุทร เจดีย์
หรอเรา
แต่ความสำคัญของ
ในความสำคัญคือยังไงคะ
โปสการ์ดพระสมุทรเจดีย์นี้นะครับไม่ได้อยู่ที่พระสมุทรเจดีย์ ไม่ได้อยู่ที่ stamp ตรงนี้นะครับแต่ว่าสำคัญคืออยู่ที่ตาประทับตรงนี้นะครับ Opium Conference นะครับการประชุมฝิ่นนะครับถือว่าตอนนั้นมันเป็นการประชุมฝิ่นระดับนานาชาติสากล ใช่ไหมฮะ
เป็นการประชุมฝิ่นOpium Conference International
อ่า
นะครั้งแรก ใน Southeast Asia หรือเอเชียเลยนะครับซึ่ง ไทยเป็นเจ้าภาพ
อืม
ประเทศสยามเป็นเจ้าภาพนะโดยกระทรวงการต่างประเทศของไทย ทั่วโลกมาประชุมกันหมดนะเกี่ยวกับ การดูแล ฝิ่นดูแล จะควบคุมกันยังไง
ครับ
นะไทยเป็นโต๊ะโผใหญ่นะตอนนั้นเลยนะ1931นะครับ
อืม
นะเรายัง เป็นระบบประชาธิปไตยอยู่นะ
อ่าราชาธิปไตยใช่
นะก็ ต่างชาติยังให้ความสำคัญมากเพราะว่า
ครับ
พระองค์ท่านกับรัฐบาลค่อนข้าง active มากในเรื่องนี้ ถึงขนาดสามารถเป็นเจ้าภาพได้
เจ้าภาพใหญ่งานประชุมระดับโลกอะฮะ
ระดับโลกเลยนะ ก็เขาเรียกว่า Nation of League ฮะก็มีสมัยนั้นนะ
สมัยนั้นฝิ่นยังเป็นสิ่งที่ legal อยู่
ยังถูกต้องตามกฎหมายอยู่
ยัง legal อยู่ยังไม่ผิดกฎหมาย
ยังไม่ผิดกฎหมาย
การที่เราจะสูบฝิ่น
ก็
กัญชาก็ยังถูกกฎหมายแต่หลังจากนั้นกัญชาก็กลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายแต่วันนี้กลับมาถูกกฎหมายอีกแล้ว
เจอไหม
ก็อยู่ที่ ความเหมาะสมในการใช้ทุกอย่างเนี่ยของทุกอย่างในโลกนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ถ้ารู้จักใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์มันก็จะเกิดประโยชน์กับสังคม
ของแต่ละครั้ง อันนี้ก็ สาระสำคัญคือสโลแกนเนี่ย
อืม
เป็นสโลแกน ที่ระลึก
ในช่วงนั้น
ในช่วงที่ประชุมนั้น เข้าใจว่า 14 ถึง 16 พฤศจิกาปี 1931 ซึ่งตาประทับอันเนี้ย
อืม
ประทับตาวันที่ 16 เดือน 11 1931
โอ้วันสุดท้ายเลยนะ
ก็วันสุดท้ายของประชุม
ครับ
อาจจะใช้บวกลบกันไม่กี่วันคิดว่าใช้ไม่เยอะ
อืม อืม
คิดว่าใช้ไม่เยอะนะแล้วคนที่ไปในงานประชุมถึงจะมีโอกาสที่จะตีอันนี้ได้
ครับ ครับ
นะแล้วก็ เอาผมเห็นอันนี้อันแรกอะ
อืม
ท่านใด เคยเห็นอีกก็มันลงเหลือยากเพราะว่า
มันหลงเหลือยากนะที่ ใช่
ประชุมระดับ
ไม่ใช่ใครๆก็เดินเข้าไปใช่ยุคราชาธิปไตยคนธรรมดามันไม่ใช่เหมือนกันประชุมศูนย์ประชุมสิริ
ประเทศ เดินเข้าไปไม่ได้ ไม
ชาติสิริกิติ์แล้วใครก็เดินไป
ก็
่ได้
participate ไปอะไร
เป็นแบบ
เพราะว่า
ระดับสูงสูงไปร่วม
ใช่
ระดับสูงแล้วก็
ประชุมกัน
สูง
ประธานก็เป็นคิงเราอะนะกระทรวง
อ่า
ในหลวง
การต่างประเทศนะแล้วก็
ใช่
มีพระองค์เจ้า อะไรเยอะแยะไปหมดอยู่ในนั้นนะก็ เดินเพ่นพ่านเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
คนสำคัญเท่านั้นจริงๆ
อืมอืม
นะ
อันนี้ราคาเริ่มเท่าไหร่
เป็นการเฉพาะ ราคาเริ่มที่80,000มาเท่าไหร่
80,000 บาท
80,000บาท
อืม
นะแต่ความสำคัญก็อยู่ตรงโอเปียม
เนี่ยตานี้สำคัญหนึ่งเดียวที่ เห็นด้วยซ้ำ
ก็ผมเห็นอันเดียวอะ
แต่หนึ่งเดียวที่เห็นนะ
ถ้ามีท่านอื่น แล้วก็ชัดมาก
ครับ
ถ้าใครเห็นก็เอามาบันทึกกันหน่อยแล้วกันนะเราก็ไม่รู้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าอยู่ในธนบัตรยุครัชกาลที่7 โปสการ์ด
โปสการ์ ดในสมัยรัชกาลที่7
เนี่ย ร7แบงค์ร7ก็จะเป็นรูปนี้แหละ
รูปสีเขียวเมื่อกี้
ร7 ร8ร8ก็มีมั้งเอาไม่เป็นแล้วแต่ยุค
สีเขียว อันนี้นี่นี่อยู่กล่องนี้ เนี่ยอ่ะอ่ะเอาเอาเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกัน
เนี่ยแหละ นี่ตัวอย่างนี่ไง
นี่เห็นไหม
นี่
วัดเดียวกัน
วัดเดียวกัน พระสมุทรเจดีย์
ใช่พระสมุทรเจดีย์
ลอยน้ำ นะเงินนี้ก็จะมีเกี่ยวกับพวก พระองค์ท่านร7ร9อะไร
ครับ
เอาเราไปต่างประเทศหน่อย
ได้ครับต้องให้คุณวิทูลแล้วล่ะนี่คือใครผมไม่ทราบเลย
นี่
ปิ้
เพิ่งเห็น
คือ
นโมนาโคปะ ปิ้นโมนาโค
มอนาโค
อ๋อเอามีลายพระนามลายพระหัตถ์ท่านเซ็นไว้
ใช่มอนาโคนี่ Prince ไรเนอร์ ของมอนาโค
อืม
Prince ไรเนอร์นี่ก็คือกษัตริย์แล้วนะเทียบเท่ากษัตริย์แต่
ครับ อ๋อ
ก็เป็น ถือเป็นรัฐนะเขาก็เรียกเลย Prince ไม่เรียก King นะก็เป็น
อืม
นะฮะ ก็ กับพระมเหสีเกรซเคลลี่
ครับ
อดีต ดาราดังฮอลลีวูด
อ๋อเหรอครับ
เกรซเคลลี่ดังมากในสมัยก่อนดังมากๆไม่ดังเพราะว่า
อื ม
ก่อนเอลวิสนะ
โอ้
อ๋อ เนี่ยดังมากๆดังทะลุฟ้าเลยเกรซเคลลี่ในสมัยก่อนเหมือนเพชรราเนี่ยโอ้โหทุกคนทั่วโลกเลย
อืม ครับ
เนี่ยก็แต่งงานกับพระองค์ท่านเนี่ยก็ลายเซ็น
อันนี้ให้เป็นแบบที่ระลึกใช่ไหมฮะ
ของจริง ก็คงให้เป็นที่ระลึกกับใครสักคน
อันนี้มันเป็น stamp หรือเป็นการ์ด
นี่เป็น proof
โอ้ปุ๊บ
เป็นปุ๊บตัวนี้เป็น stamp ซึ่งมีออกจริง นะแต่อันนี้บนกระดาษแข็งก่อนที่จะพิมพ์
อ๋อ
stamp ออกมาก็จะพิมพ์อันนี้ออกมา
โอ้พิเศษมากเลย
พิเศษมากอันนี้ก็
คือไม่ต้องมีลายเซ็นก็แพงอยู่แล้วปกติ พอมันเป็นตัวพรูฟ
อันนี้เป็น มีลายเซ็นนะ
อืม
ก็พิเศษมากสองพระองค์เลย
ครับ อืมเริ่มราคาที่เท่าไหร่ครับใบนี้
อืม
อันนี้เริ่มราคาที่เท่าไหร่ 120,000 บาท
อ๋อ สมฐานะครับ
ก็เอลวิสก็1.2 ล้านเพิ่มอีกศูนย์หนึ่ง
ร้านสอง ครับ
นะ นี่ก็ดีอ่ะ ในต่างประเทศแล้วก็ประเทศที่หน่อยตอนนี้จีนก็จะมาแรงนะครับ
มาแรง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 
อันนี้
อันนี้คืออะไรครับ
ชุด stamp ชุด งิ้ว
งิ้วเหรอฮะโอ้แต่สวยนะอันนี้สวย
จีนงิ้วจีนอุปรากรจีน
อ๋อ
นะครับ
เอ๊ะพ่อมันใช่ชุดเดียวกับพวกเหมยหลังฟางปะ
อันชุดนี้ก็คือชุดเหมยหลังฟางใช่ถูกต้อง
อ่าใช่ไหม
ใช่
โอ้ยคุณเก่งนะเนี่ยคุณมีความรู้เรื่อง stamp
โอ้ยไอแค่เคยเห็นไอผ่าน
เหมยหลังฟางก็คือนักแสดงงิ้วที่ดังที่สุดในจีน
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ๆอ๋อเป็นชื่อคนเหรอ
เป็นชื่อคน เหมยหลังฟางก็คือคนเนี้ย
อ๋อ
เป็นนัก
คน อ๋อคือคนนี้เลยใช่ไหมคะ
เล่นงิ้วเนี่ยแหละ ที่ดังที่สุดที่ ว่าลำได้สวยมาก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ
ไอไ
ก็
ืม
อจำได้เพราะว่ามีรอบหนึ่งอะที่ไอไปกับพ่อแล้วเหมือนช่วงนั้นอะราคามันสูงมากแล้วไอก็แบบสแตมอะไรอยู่ทำไมราคาสูงจัง
ผมรู้จักแค่หลินหุ้ย
อืม
หมีเพนด้า
จะหลายปีมากแล้วไอไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้าง
ชุดนี้
แพงไหมฮะ
เป็นมันไม่ใช่ชุดแบบปุรูอันนี้ชุดไม่ปุรู
โอ้ไม่ปูรูด้วย
หรอ
ไม่ปุรูจะหายากมาก
ถือว่าเป็นคีย์ตัวหนึ่ง
เป็น key ของ Modern Issue เขาเลย
โอ้โห
เป็น key เลย
เออ
ราคาเรื่องเท่าไหร่ไม่กล้าดูเลยของจีนด้วย
นะ เริ่มก็เบาๆ
อันนี้แสน
190,000 190,000
แสนเก้า
190,000 ถือว่าเป็น
โอ้ย
key สำหรับ Modern ออก 1970 กว่า modern มาก
โอ้ย
อืม
นะ
แล้วทำไม
ราคาขนาดนี้ก็แพง
ทำไมทำไมถึงแพงอะชุดเนี้ย
แพงก็มันมีน้อย
มีน้อย
อ๋อผลิตน้อย
ไม่ปลูรูไง
หนึ่งผลิตน้อยคนจีนเล่นเยอะเกินไป
คนจีนเขาพลังศักยภาพเขาเยอะ
อ๋อ
พลังเขาเยอะ
พลังเขาเยอะ เสียตังค์เขานะ
อ๋ออ๋อ
20 ปีที่แล้วพอ ขายสัก15,000ขายยากนะ
โอ้
<laughs> ขายสัก15,000เองขายยาก
อ๋อ
ตอน
20 ปีที่แล้วเขายังแต่งชุดเขียวๆอยู่หรือเปล่าอ่ะ
นี้แสน 20 ปีแล้วเรายังส่งเงินแบงก์ก็ใช้
เออ
ตอนนี้ก็ถามเราบอกว่าหรือมีปัญหาอะไรไหมบอกมา
โอ้อัน โอ้
คุณวิทูลผมอ่ะผม invest ไว้ชิ้นหนึ่งนะคุณวิทูล
อันนี้มันเป็นตัวอย่างใช่ไหม
invest จากคุณวิทูลเลยการประมูลเลยอ่ะ
อืม
ใบส่งโพยกวนมูลค่า100 ล้านหยวนนี่อยู่ที่ผมนะ
อืมเออเหรอโอ
100 ล้านหยว้นเดี๋ยวผมจะมีเพื่อนคนจีนมาเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยยูว่าบรรพบุรุษอาส่งให้คน 100 ล้านหยวนนะคุณดู
ส่งตังค์ไว้อยู่
เออ
อายรวยเปล่า
อ๋อ อันนี้ก็คือตัวอย่าง
ถ้าสมัยก่อนเราทุกครอบครัวเราก็ส่งกลับบ้านทุกคน
ถือว่า
เออเออ
อยู่แล้ว
ผมชอบนะแสดงถึงความกตัญญู
ใช่
ผมชอบคนจีนนี่อย่างหนึ่งนะความกตัญญูรู้คุณคนเนี่ยเขาถึงได้
อืม
ใช่
เจริญ
จะส่ง
แล้วความอดทนขยันหมั่นเพียรเนี่ยต้องยอมรับว่า
อืม
มีนะครับเขาถึงได้ดูวันนี้ถึงได้
มีเยอะ
เนี่ยอันนี้เริ่ม 190,000
ละถึงได้ โอ
แล้วนี่ก็อีก
้
อ่ะ
อัน
โอ
อันนี้ท่านประธานเหมา
อัน้นี้ อืม
ประธานเหมา
คำสอนของท่านประธานเหมา
โอ้นี่คำสอนท่านหมดเลยเหรอฮะ
อันนี้ อันนี้แต่ละดวงนี่คือไม่เหมือนกันเอาเหรอ
ใช่ ไม่เหมือนกัน คำสอนไม่เหมือนกันนะ
โอ้
ชุดนี้ต้องแพงแน่เลยไม่งั้นไม่เอามาแน่อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
อ่านเข้าไป ใช่ อันนี้เท่าไหร่นะ220,000
หูยทำไมแพงครับมีน้อยเหรอ
เออทำไมมันถึงแพง
ออก สภาพดีมาก
อ่า
ตัวมันเองมีน้อยอยู่แล้วและนี่ติดกันเป็นห้าชิ้น
ครับ เป็นชุด
ติดขอบล่างเหรอ
และขอบล่างด้วยมีชื่อบริษัท
โอ้โอ้โห
แล้วไม่ได้พับ
อืม
หลายๆหลายๆชิ้นเราเจอมันจะพับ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 
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้พับสภาพ
โอกาสเก็บแบบนั้นน้อยในยุคนั้น
ใช่ชุดนี้มาจากฝรั่งเศส สวยมากเฟรช
ถึงว่า
อ้าว
มาก
พ่อเราปกติอะถ้าแบบเป็นดวงดวงเนี่ยเขาขายกันแบบ
ถึงว่า
เป็นดวงดวงก็ราคาหายไปประมาณสัก
ราคาสูงไหม
60%
โอ้
อ๋อ
จากเนี่ย200,000ก็อาจจะเหลือสัก50,000ราคาจะต่างเยอะเลย
ดวงละ
ก็เหมือนกับ
ดวงละ 50,000
stamp box สี่อ่ะ
ไม่ชุดหนึ่งนะชุดหนึ่ง
อ๋อฉันนึก
พอฉีกเป็นดวงดวง
มันก็จะราคาจะหายไป
สี่ชุดมันก็ไม่ใช่เหมือนบล็อกสี่นะคนละเรื่องกัน
ใช่
เออ
เลยเออคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องราคาก็จะหายไป
โอ้ 200,000 กว่า
และนี่มันเนี่ย สภาพมัน 100% นะ
ราคาเริ่มนะครับ
อ่า
วงเล็บว่าราคาเริ่มเดี๋ยวเราต้องไปดูราคา
อันนี้ราคาสำหรับคนจีน
สำหรับคนจีน
คือแบบ
ก็คนไทยก็สู้ได้นะครับ
ส แตมป์จีนหลายๆดวงเนี่ยแบบ
อืม
เรียกว่า ราคาบางทีอ่ะเราไม่เข้าใจ story ไงว่าทำไมถึงมีราคาสูงเนี่ยเขาก็มีที่มาที่ไปใช่ปะคะ
อ่า
อ้าวอันนี้ให้คุณเจมส์ชอบคุณเจมส์ช้อบ
อืมของไทยบ้างล่ะโอ อันนี้1 นาฬิกานี่ก็คือเป็นตัวแก้ที่ติด top five ได้ไหม top five ที่แพงที่สุดของเมืองไทยนะ
top สาม top สาม ได้
top three ด้วยซ้ำ นะครับอันนี้ก็1 นาฬิกาเขาดูตรงเลขหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบ
อยาก
เลขไทยหนึ่งไทยที่
เหมือนนาฬิกา
เป็นนาฬิกา
ฝรั่ง
ใช่นะครับอันนี้ก็
อยาก ก็เลยเรียก
อันนี้เป็นสแตมป์รุ่นอะไรอะคะ
เริ่มที่ 120,000ตัวแก้
ตัวแก้
ตัวแก้
เป็นสแตมป์ตัวแก้
ใช่
แต้มตัวแก้
อันนี้ยังไม่ผ่านการใช้นะสภาพสวยมากอันนี้สภาพนอกอยู่แล้วขาวจั่วขนาดนี้
ครับ
นี่
เอาแต่ข้างหลังเขามีอันนี้ด้วย
มีหินมีหินต้องมีสิโบราณมีหินนี่แน่นอน
นี่ก็
เรื่องปกติ
ให้ดู stamp คร่าวๆนิดนึงอันนี้ก็
อืม
จะเป็น stamp ราช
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 กุมาร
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 นะครับ
อืม
อันนี้ออกใช้ใน สำนักพระราชวังเท่านั้น
อ่าส่งกันในวังคุยง่าย
ส่งกันในวัง ผลิตโดยเนี่ย ให้เป็นการสอน ราชกุมาร
อืม
ให้
คุณครูเป็นคุณครูฝรั่งใช่ไหมคะ
ครูฝรั่ง
โอ้
มาสอน
ครับ
แล้วก็ ทำผลิตแสตมป์มา เพื่อให้ นักเรียนเนี่ยส่ง จดหมายถึงกันและกัน
อ่า
นะเป็นตัวอย่างนะซึ่ง
อืม
นักเรียน ก็คือ
นักเรียนก็คือเจ้า
เจ้าฟ้าทั้ง
เจ้า
นายเจ้า
นั้น
ฟ้าท่านเจ้านาย
ฟ้า
นะโดยเฉพาะ เนี่ยวัดเจ้าฟ้าวชิรุ
เจ้าฟ้าวชิราวุธ
ณหิตนะเป็นหลัก
อ่าอ่า
อืม
แล้วก็องค์อื่นๆก็มาเรียนด้วย ก็เป็นการสอนนะว่าจะเนี่ยนี่ใช่แล้ว
อันนี้กี่อันนี้กี่สตางค์อันนี้กี่บาทนะคะ
ครับ
หนึ่งอัด
หนึ่งอาทใช่ไหม
อืม
นะ เขียนว่าราชกุมารแบงคอกสยาม ตีตาใช้แล้ว
ไอจำได้ว่า
อันนี้ยังติดกระดาษอยู่
แต่
อืม
มันฉีกออกมาซอง
ก่อนอ่ะมีต้องหลายสีอ่ะ
ก็มีอยู่ 3-4 สี
อ๋อมีอยู่สามสี่สีใช่ไหมคะ
ครับ
ครับอันนี้ติดบนกระดาษ ถ้าอยู่ นี้เริ่มเท่าไหร่
25,000
25,000นะครับ ตาค่อนข้างชัด ถ้าอยู่บนซองถ้าซองครบอยู่ ก็เพิ่มไปศูนย์อีก2ตัว
อืมเหลือเจอเยอะแค่ไหนครับที่เป็นดวงเอาเฉพาะดวงดวงก่อนดวงดวงมันหาง่ายกว่า
ด วงมีหลายสีก็ไม่เยอะหรอกครับก็ สี
มีสีฟ้า
ก็น่าจะ ไม่ถึง100 ดวงนะ
อ่าไม่ถึงร้อย
รวมๆกันนะหลายหลายสีไม่ถึง 100ดวงนะ
รวมทั้งหมดอ่ะอืม
ส่วนใหญ่มันจะชำรุดหาสภาพดีๆไม่มี
ใช่ใช่
มันเป็นสื่อการเรียนการสอนของเจ้านายเนาะ
มันเป็นสื่อการเรียนสอนเฉยๆนะว่าให้เข้าใจระบบ
ให้เข้าใจระบบราชการการส่งหนังสือถึงกัน
แล้วก็ครูสอนนะครูรบเนี่ยเขามาจากอังกฤษระบบอังกฤษก็มาสอนก็
อืม
สอนราชกุมาร นะก็ร.5ก็ค่อนข้างจะ แนวฝรั่งเยอะให้
ครับ
เรียน
เรียนรู้
นะเรียนเสร็จส่งไปนอกทุกคนส่งไปนอกทุกคนหัวนอกหมดกลับมา
อืม
อันนี้มันติดกระดาษอยู่
นะเรียนนะ อันนั้นก็จะ
นี่เม
ว่าไป
ื องประชาธิปไตย
ใช่อันนี้ก็เอาไปเร็วๆนี่รัชกาลที่6
โอ
จิ๋วมากเลยนะดุสิตธานีเนี่ย
้ ดุสิตธานีนี่ไงของจริงได้เห็นแล้ว เป็นสแตมป์ดุสิตธานีนะคะ
อืม
มี
จิ๋วมากเลย
เล็กมาก
ดูสังเกตดูนะไม่เหมือนกันนะแต่ละอันนะอันนี้สีน้ำเงินเข้ม
อืม โอ้ปุรู
กระดาษแข็งนะ
มีปุรูไม่ปุรู
อันนี้กระดาษแข็งนะไปจับไว้
อืม นี่เริ่มที่10,000 บาทนะครับ
นี่กระดาษอ่อนเริ่มไม่แพงนะครับ
อ่า เริ่มไม่แพงนะ
เป็นเมือง
แดมดุสิตธานีคืออะไร
อ่า
อันนี้
ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ดุสิตธานีเป็นเมือง
สุดเป็นเมืองจำลอง
จำลองที่เกี่ยวเป็นประชาธิปไตยมีการเลือกมีการบริหารจัดการข้างในนะครับ
ใช่
นะ
ก็อยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่ตรงเนี้ย
ที่วังพญาไทใช่
ที่วังพญาไทนะครับ
ยังไอ้นั่นอยู่
แต่ว่าตรงเมืองก็ไม่มีแล้วนะครับ
ตัวเมืองก็ไม่มีแล้วก็มีที่ยงที่อยู่ แม้กระทั่งพระองค์ท่าน
เป็นเมืองจำลอง
รัชกาลที่6ก็ยังเป็นพลเมือง
เป็นพลเมือง
ในนี้หนึ่งในนั้นชื่อราม
แล้วต้อง
ท่านใช้ชื่อคำว่าราม
ยังไอ
ตกเย็นต้องไปเปิดไฟกัน
ยังไม่เคยเห็นแบบ
ใช่
ดวงจริงเลย
นี่ดวงจริงเจียวนี่
เออ
โอ้ย
เป็นบล็อกมีกระดาษอ่อนกระดาษแข็ง
รู้ว่าแบบเล็ก อู้อันนี้เขาไม่มีปุปุด้วยอะ
โอ้ย 25,000นี่ 25,000
ใช่ อันนี้สีซีเปียนี่ก็จะหายากหน่อย จะมีสองสีสีซีเปีย
อ่า
อืม
สีน้ำเงิน
มีแบบกระดาษใช้จริงประทับตาส่งไหมไม่ค่อยเจอนะเจอดวงดวงมากกว่า
มี ก็ เพิ่มอีกหลายศูนย์
แต่เขาเป็นเมืองจำลองเขาจะ
เลยอีกหลายสูงเลยครับ
เขาเป็นเมืองจำลองเขาจะส่งออกข้างนอกได้เหรอคะ
หลายศูนย์
ไม่เขาก็ต้องม
เขาส่ง
ีเพื่อ
เมืองจำลองเนี่ย
เฉพาะบ้านหลังนั้นอ่ะ
มันจะย่อมาจาก ย่อส่วนเนี่ย
อ๋อ
เป็นบ้านหลังเล็ก
ประมาณ 50 ส่วน
อ๋ออ๋อ
ๆอืม
แล้วก็บ้านเหมือนบ้านตุ๊กตา
อ่าอ่าอ่า
อืม
นะมีบ้านเลขที่หมดแล้วบ้านเลขที่นี้ของใครที่ต้องซื้อนะ
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อ
แล้วเขาส่งจดหมายของแล้ว ก็ส่งไปบ้านนะ แล้วบ้านนั้นก็ต้องไปแล้วก็ไปเอาจดหมายกับเลขา
ไปรับของออกมา
เขาก็ยังมีจดหมายไปส่งที่บ้านนะเพราะ
อ๋อเหรอ
เจ้าของบ้านเนี่ยต้องมาเยี่ยมบ้านตัวเองทุกวัน
ต้องมาดูแลต้องมาเปิดไฟต้อง
อ๋อ ซื้อ
เพราะว่า
มาอะไรอย่างเงี้ย
ร.6ท่านเป็นเจ้าของพื้นที่
ใช่ใช่
<laughs> ต้องเสียค่าบำรุงรักษามีเทศบาลมีอะไรเหมือนกันหมด
อ๋อ มันเหมือนเมือง
อ่า
ทุกคน
จริงแต่แค่แบบย่อลงมาอะไร
แต่ไม่มีกษัตริย์นะ
อ่าอ่า
ไม่มีไม่มี
ร .6ชื่อราม
อืม
อ่า
บ้านนะเจ้าของ
ทุกคนเสมอภาคกัน
ทุกหมอภาคนั่นก็พยายามลองประชาธิปไตยตอนนั้น
อ่าอ่าอ่า
ลองทดสอบความรู้สึกของคนที่เป็นเจ้านายเป็น
นะแล้วก็ออกเสียงได้
อ่าอ่า
มีอะไรอะไรก็
จะเลือกกันยังไงจะให้ใครเป็นดูแลส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นการก็ท่านมาอย่างอังกฤษก็ใช้ระบบเนี่ยแหละมาทดลองดู
อ่า
ให้ความรู้
เนี่ยก็มาเทสนะทดลองก็นี่โอเคนี่
นี่โหนี่
เล็ก
ก็
ชุดในฝันเลยนะของใครนักสะสมสแตมป์เนี่ย
มาก โอ้โห
บล็อกสี่หมดเนี่ย
ถ้าให้ดูเร็วๆแล้วกันเนี่ยชุดแรก
โอ้โห
โหถูกมากอะเริ่มหมื่นเดียวอะสมัยก่อนนี่
นี่นะหลายๆอย่างดูเร็วๆแล้วกัน
ไหนพ่อมีเฟืองไหมอะ
ไม่มี
เฟือง
โอ้โหเฟืองมันไม่ได้ที่หมื่นไงคุณดวงเดียวคุณยังไม่ได้นี่คุณจะเอาบล็อกสี่ดวงแล้วเอาเฟืองโอ้โ
ป่ะ
เนี่ย
ห
จะเอา
เฟืองมีไหมคะ
มันจะมีทุกครั้งมันก็ไม่ได้นะ มันบางครั้งมันมีก็คือมีมัน
เออเอาแค่นี้ก่อน basic นะถ้าบล็อก
ไม่มีไม่รู้จะไปหาไง
อันนี้คือครบชุดใช่ไหม
สี่นี่
ครบชุด
คะ
ครบสองบล็อกนี่นะอะไรนะมันมีสองบล็อกเนาะบล็อกอันนี้มีสองบล็อก
ใช่ สองเพลทสองแบบ
สอง plate สองเพจแล้วก็อันนี้ก็มีตัวแก้อัด
อันนี้จะ ดูนี่ก็สองเพลทเนี่ย
อ๋อ แต่มัน
2426นะครั้งแรกเลยชุดนี้ออกมาแล้วปีนี้เขามีจัดงานปีนี้ครบกี่ปีนะไปรษณีย์ไทย
นี่ 140 ปี
ร้อยสี่สิบปี
โอ้ย นี่แสดงว่าอันนี้140 ปีแล้วนะ
140 ปีแล้ว
ปี
สภาพดูเลย
เนี้ย ปีเนี้ยมันมีงานพิเศษใช่ไหมพ่อของ
โห
ใช่
ไปรษณีย์ก็คือครบไปรษณีย์เนี่ยครบ140ป
ก่อีนเดือนพฤศจิกาปลายเดือนพฤศจิกา
ตอน ใช่แล้วก็ มีงานสแตมป์โลกที่ไทยเป็นเจ้าภาพใช่ไหม
ก็คืองานนี้แหละครบรอบ 140 ปี
อ่ะงานเดียวกัน
แล้วก็เดือนหน้ามีนาก็จะมีงาน
มีโฟเนชั่น
Four Nation
ที่ไปรษณีย์กลางเหมือนกัน
ก็ ที่ไปรษณีย์กลางก่อนเราประมูลสักอาทิตย์หนึ่ง
อันนี้สภาพไทยป่ะครับ
อ่า
สภาพนอกครับ
โอ้เหรอ
นะ
เห็นมันแบบว่าดูน้ำตาลน้ำตาลบางอันแล้วที่มันขาวๆนี่มันต้องโชคดีมากหรือไงครับ
เออทำไมข้างหลังมันเป็นอย่างเงี้ยพอ
รุ่นแรกไม่ส่วนใหญ่ไม่มีขาวมันจะนวลนวล
ไม่ค่อยเจอ ผมจะนวลๆหน่อย
เนื่องจากสีกาวมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ๋อเนี่ยอย่างเงี้ยนวลๆนะ
ถ้านวลนวลอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้จะขึ้นสนิมจะนวลนวลอย่างเงี้ย
นวลๆอย่างเงี้ย อ่า อ่า
อันนี้จะเริ่มบราวแล้ว
อ่า
นะสี ถ้าจะออกขาวนี่ไม่ใช่สีจริงแล้ว
กาวใหม่
เอาไหม นะ
ใส่รถโดนแน่เลย
ก็เรา
แต่ถามจะบอกคิงซะหน่อยว่าของผมมีขาวไว้นะผมว่าอ๋อคุณเจมส์โดนไปแล้วกาวใหม่
ไม่ใช่เราต้องเข้าใจว่าตอนมันออกมามันเก่า original มันสีอะไร
อ๋
มันเป็นอะไร
อ๋อ
อ
พอมันไม่ขาวมันยังไงก็เป็นขาวไม่ได้
แหม
นะนี่ของรอ7ที่เราคุยกันเนี่ยรอ7 ก็จะขาวเนี่ยนะรุ่นหลังก็กาวก็จะขาวอย่างเงี้ย
โอ้นี่ อ่าใช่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 อันนี้ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่เรียบๆนะมันจะต้องมีแบบรอยไอ้ความเป็น
นะนี่ก็จะขาว
มีปั๊มนูนใช่ไหม
เนี่ยไม่ใช่มันจะเป็นกาวที่มันนานๆไปมันจะเป็นแบบ
ครับมันก็มีตามส่วน
แตกลายงาหรืออะไรคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะนี่ ไม่ธรรมดานะครับนี่ดู
อันนี้ครบชุดใช่ปะคะ
40 บาทนะครับ ชุดนี้จริงๆแล้วโอ้โหสมัยก่อนมันก็แพงมา เนาะ
40 บาทที่
สมัยรัชกาลที่7 40 บาทอะ
เขาเอาไปติดอะไรคะ40
ครับ
บาทเนี่ย
ส่ง
ติดพัสดุติดโพยกวนไป
โพยกวนต่างประเทศ
ใหญ่ๆใช่ไหมคะ
โพยกวนส่งเงิน
ใหญ่ๆ อันนี้ขาวๆไม่นี่
อ๋ออันนี้นี่คือขาว
อันนี้คือขาว
นี่ขาวที่สุดแล้ว
ใช่ไหมอ๋อ
อันนี้คือขาวแล้วใช่ปะคะ
นี่ขาวที่สุดแล้วนะนี่ original ออกมาจาก
อืม
Waterlow and Son เลยอย่างเงี้ย
อ๋อมันจะไม่ได้ขาวแบบขาวจั๊วอย่างนั้นใช่ไหม
ขาวที่สุดแล้วนะ ถ้าขาวกว่านี้ก็ไม่ใช่แล้ว
<laughs> พิมพ์ใหม่
เอาเทียบดู
อันไหนอันเนี้ยเหรอคะ
อ๋อเอออันนี้คือขาวแล้วอ่ะ
ขาวจริงๆอันนั้นถือว่า
อ่า
top แล้วนะ
อ๋อนี่ top แล้วใช่ไหมฮะ
มันร้อยกว่าปีแล้วอ่ะ
อันนี้ก็ตามสภาพ
140 ปี
เออร้อยสี่สิบปี
อันนี้ก็ยังอยู่เมืองนอกแล้วก็อาจจะอยู่ประเทศที่ว่ามันยัง
อ๋อ
humid หน่อยหรืออะไรเงี้ยนะ
อ๋อครับ
อืม
อยู่แล้วแต่ว่าเก็บรักษาไงอันนี้ค่อนข้าง
อืม
top grade
อืม
ก็ให้ดู
เริ่ม1,500
ราคาจบมันอาจจะไม่ใช่มั้งคุณเจมส์
โห
<laughs> เพราะ ราคาจบมัน
เริ่ม
เนี่ย
ไม่น่าจะใช่
1,500
อย่าไปคิดอะไรมากเรื่องราคาเริ่ม
วะ
นะครับโอเคเอา
ทำหัวใจเด็กน้อยฝันสลายเริ่ม1,500ไปจดสัก2,000ก็ดีเนาะ <laughs> ป๋าไม่เคยได้สักทีหนึ่งได้แต่ยกไม้แรก
ไม่มันก็แบบมีหลากหลายอยู่
เอาละเอาสุดท้ายอันหนึ่ง
มีอันนี้คืออะไร
ซองซองซอง
โอ้วันนี้ต้องให้คุณวิทูลอธิบายแล้วล่ะมันลึกล้ำพวกนี้
อันนี้ซอง
แพงระดับมหากาฬนี้ เกือบครึ่งล้านเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้ซองใช้ในสมัยรัชกาลที่5ติด stamp รัชกาลที่ 5 ตัวแก้
อ๋อนี่รู้ลงทะเบียนโอ้รู้แล้ว
10อัดแก้24อัด
อ่า
นะ4ดวงติดกันนะครับอันนี้สาระสำคัญมันอยู่ที่ว่า
อ่า นี่ลงทะเบียนกรุงเทพ 3อ่ะ
ลงทะเบียน กรุงเทพ 3
อ่า
ตาประทับกรุงเทพ 3เลข3หัวจะตัด
อืม
เป็นรุ่นที่หายากมาก
อืม
นะครับเลข3นะครับกรุงเทพ 3 อยู่ตลาดภู
อยู่ไหนอะคะ
ตลาดภูตลาดภู
ตลาด
แหล่ง
นะครับ
พลู
ของกินมันเปิดไม่นาน
ส่วนใหญ่ เราจะเปิดไม่นานก็ปิดแล้ว
อืม
ส่วนใหญ่เราจะพบก็คือกรุงเทพ1
อืม
กรุงเทพหนึ่งคือเยาวราชป่ะคะ
ซึ่งอยู่คลอ งองอ่าง
อ๋อของหัวอ๋อนั่นมันแปดใช่ไหม
เจ้าล่ากรุงเทพ8 ส่งพอยกวนอย่างเดียวส่วนใหญ่
อืม อืม
อ๋อ
ส่งไปเมืองจีน
อืม
กรุงเทพ2ก็จะอยู่ ใกล้ๆไอ้กงสุลอังกฤษเก่าแถวบางรักข้างๆไปรษณีย์กลางแต่ก่อนเป็น
อ๋อ
อืม
กงสุลอังกฤษนะก่อนที่ย้ายไปเพลินจิต
อ๋ออ๋อ
อืม
นะแต่ก่อนนะกรุงเทพ2ก็จะเป็น2ใบนี้ที่จะใช้เยอะที่สุด
อืม
นะ popular ไอ้
อ่า
กรุงเทพสามนี่หายากมาก
วงตลาด
พบน้อยมาก
ผมว่า ไม่2ซองก็3ซองเต็มที่นะ
เลยน้องขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ขนาดนั้นนะ
นั่นมัน
ขนาดนั้น
แต่ว่าบน stamp พอเห็นบ้างบน
นี่มันเป็นจดหมาย
stamp ที่แพงมาแล้วประทับ
บริษัทก็หายากอยู่แล้ว
กรุงเทพสามถ้า stamp นี้ปุ๊บก็แพงแล้ว
ส่วนใหญ่คุณเนี่ยเจอแหว่งแหว่งไม่ค่อยเต็ม
อ๋
อันนี้เต็มชัด
อ๋อ
อ
นี่เขา
ๆอันนี้สำหรับ
อืม
advance เลยพอ
ลงทะเบียนเนี่ย register มี
อืม
แล้วก็ประทับตาด้วย ใช่ไหมเขาเขียน register อะค่ะ
ใช่ register หมายเลข
อันนี้ส่งไปที่ไหนฮะสิงคโปร์อะฮะโอ
สิงคโปร์
้
นะครับ
อืม
ซองนี้ซองใหญ่นี่ ทั้งหมดนี่ 48อัดนะ
สมบูรณ์มาก
อัตราสูง
10ต่าง10อัด4ดวง10อันนี้8อัด
อืม
48อัด
อืม
นะส่งไปสิงคโปร์นี่ rate แรก10อัด
อืม
อืม
อันนี้4 rate นะ
โหสูงสูงมากนะ
8อัด 8อัดนี่ค่าลงทะเบียน
อืม เกือบบาทนะ
นะ
โซ่
เกือบบาทเลยนะน่ะ48อันเนี่ย
rate หนึ่งเนี่ยคือ15กรัมครึ่งออน
อืม
ปัจจุบันก็เรายังใช้อยู่นะ15 กรัม
อืมอืม
rate หนึ่ง
อืม
ปัจจุบันเดี๋ยวนี้มันเหลือ10กรัมแล้วมั้งนะปัจจุบัน15กรัมเพราะฉะนั้น
ครับ
อันเนี้ย จะต้องมีประมาณ50กรัมถึง60กรัม
อืม
ซองเนี่ยเราต้องใส่ของพอสมควรมีตารับสิงคโปร์มีอะไรชัดเจน
ครับ
อ่ะแล้วข้างหลังเป็นตาอะไรอะคะ
ตาสิงคโปร์ตารับ
อ๋อเหรอ
นะ แต่สาระมันก็คืออยู่กรุงเทพ 3สำหรับ
อืม
advance นะเพราะว่า
ไฮไลท์ไฮไลท์กรุงเทพ
อ๋อ
หายาก
สาม
ราคาก็ 420,000 นะครับ
อืม
สีสันสด
ครึ่งล้าน
ราคาข้อแรกเริ่มที่ครึ่งล้าน
ก็ถูกแพงก็ ท่านลองถามเซียนดูแล้วกัน
อ้าวไม่แพงกว่าละมาข้อแรกนี่
นะลองถามเซียนดูก็
ต้องถามเซียนอยู่ต้องเข้าใจจริงๆแล้วก็จะรู้ว่า
ของหลากหลายยังไงก็ เดี๋ยวเวลา อีกสัก ต้นเดือนนะมีนาก็ จะทยอยขึ้นเว็บไซต์ก็ดู นะเว็บ เพจเราก็ ทยอยขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไม่หมดแล้วนะฮะก็เว็บไซต์จะดูแล้วก็ทยอยขึ้นอะไรก็ อยากชมอันไหนพิเศษก็โน้ตไว้ทำโน้ตไว้มีของหลากหลายมากตั้งแต่ รายการละพัน จนถึงรายการละหลายหลายล้านนะครับ
ครับ
อืม
หลายๆล้านเราก็โชว์ให้ท่านไปดูแล้ว นะก็ อยากชมใกล้ชิด ก็เชิญที่งานนะฟรี
อืม
ว่าตรวจสอบสินค้าได้ตั้งแต่วันที่ 29 มีนา
ที่งาน
30ที่งานนะคะ
วันพุธ
อ่า
29 30 31 มีนาถึง 1 เมษายนนะคะสำหรับวันประมูลเนี่ยก็ 1 กับ 2 เมษา
วันเสาร์ที่1อาทิตย์ที่ 2
ตั้งแต่กี่โมงครับถ้ามาตรวจสอบสินค้าตั้งแต่29เนี่ย11
ใช่
29
โมง
10 โมงก็มาได้แล้วครับ
อ๋อ 10โมงถึงค่ำๆอ่ะถึงประมาณทุ่มนึงอ่ะ
10 โมง
ถึงประมาณทุ่มหนึ่งแล้วก็มา
อ่า
อ่า
กินข้าวมันไก่
อ่ามี
ข้าวมันไก่โรงแรม
มนเทียน
ข้าวมันไก่เทียน
มณเฑียรริเวอร์ไซด์ตรงพระราม
ใช่
นะหรือจะมาพักที่โรงแรม
3 นะคะ
อ๋อมันนอนรอ
อ่า
มนเทียนเลยก็ได้
แล้วก็ได้ถ้าดูว่ามันหนักหนาสาหัสปวดตามากก็นอนพักข้างบนเลยเรทพิเศษจองผ่านได้เสรี
ถ้า
บอกว่าเอื้อเสรีนี่เรทพิเศษ
ใช่ไหม
จะมีลิงก์ลงทะเบียนเนาะถ้าเกิดว่าใครเข้าไปดูใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย
แน่นอน มีลิงก์สำหรับจอ งเรทพิเศษสำหรับเรานะก
อืม็
ถ้าหาไม่เจอก็
ติดต่อที่บริษัทได้
ทักมาแล้วกันเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้
อ่า
อ่ะ
นะครับก็เรียนเชิญทุกท่าน จะมาศึกษาจะมาซื้อจะมา เสริมคอลเลกชัน หรือคิดจะขายในอนาคตก็มาปรึกษาเราได้นะครับ
อ่า
อืม
อยาก
นะก็
ในงานเนี่ยก็จะมีพ่อค้ามีอะไรมาแบบ
มีพ่อค้ามีอะไร
ในงานด้วยใช่ไหมคะ
มาร่วมกันขายของมาอะไร
อ่า
ใครที่ไม่สะดวกซื้อของผ่านประมูลไม่ ยกกับเขาไม่ทันก็ซื้อกับพ่อค้าเลยได้นะครับมีขายอยู่
ยังงงอยู่ไม่รู้เอ๊ะจะต้องแลกป้ายยังไงซื้อพ่อค้าออกมาได้แต่ว่าอันดับแรกจะทำอะไรก็ตามครับต้องมีความรู้สิ่งที่ทุกท่าน
เริ่มยังไงดี
ศึกษาหน่อย
ได้ดูเนี่ยได้ชมในคลิปต่างๆที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะให้ความรู้หลายๆแง่มุมสรุปให้ท่านนะครับอาจจะไม่ได้ยาวมากจริงๆแล้วของบางอย่างเนี่ย
มีเรื่อง
ชิ้นหนึ่งเนี่ยคุยได้เป็นชั่วโมงนะรายละเอียดเพียงแต่ว่าเนื่องจากของมันเยอะมากเราก็ต้องการที่จะให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมนะครับเพราะสำคัญว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเงินเป็นทองและหลายคนก็
อืม ใช่
เป็นการลงทุน
ได้เป็นการลงทุนอย่างดีแล้วก็มีเขาเรียกว่าตัวอย่างมากมายเคสตลอด20กว่าปีที่ผ่านมาเพราะปีนี้ขึ้นปีที่21แล้วทำไมคนถึงยังสะสมทำไมคนถึง มาเริ่มครั้งแรกโดยที่ไม่รู้จักการมูเลยในเมืองไทยบรรยากาศในวันนั้นเนี่ยที่คุณวิทูบอกเก๋ๆกลางๆคนเยอะแต่คนยกไม่เยอะอย่างเงี้ยจนวันนี้นะโอ้โหทั้งโทรศัพท์ทั้งอะไรต่างๆมากมายเพราะเขาได้ประโยชน์ได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งสาระได้ทั้งเงินที่เมื่อกี้เห็นแล้วตัวอย่างเห็นไหมเหรียญละ 3,000 วันนี้
10 ปีลำลึก
4-5 หมื่นบาทมันขึ้นเป็น10 เท่า10 ปีคุณก็ดูว่า
ชัดเจน
คือ
ยังไม่ได้แกะห่อเลย
ระบุชัดเจนว่ามันเกินเขาเฉลี่ย 7% ต่อปี
อืม
ในกลางๆนะอันนั้นมันเกิน 7% ต่อปีแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเยอะมากเพราะฉะนั้นดอกเบี้ย 1% เนี่ยคุณแบ่งส่วนหนึ่งมาเก็บของที่คุณชอบสนใจประวัติศาสตร์ในระหว่างที่คุณได้เก็บคุณได้ศึกษาเรียนรู้กับมันมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อหลายๆคนก็เป็นเหมือนพวกเราถึงได้เข้ามาอยู่ในกระบวนวงการนี้ที่สะสม
ใช่ เราได้ความรู้ นะแล้วก็ได้ประวัติศาสตร์
ใช่
stamp ก็ประวัติศาสตร์เหรียญก็ประวัติศาสตร์ทุกอย่างมันตีตาอยู่บน stamp กับบนเหรียญ
อืม
กับบนธนบัตรมันบอกกับเราได้หลายอย่างเลย นะมันใครจะโกหกเราก็ไม่ได้ มันอยู่ตรงนั้นหมด
อืมอืม
นะ
ก็อันนี้เหมือนเป็นอีกส่วนหนึ่งที่แบบนอกจากในตำราเรียนแต่ว่าเราก็เหมือนแบบศึกษาประวัติศาสตร์ผ่านสิ่งสะสมอะไรอย่างเงี้ยไปด้วย
ถูกต้อง
พ่อไอหันไปเจออันนั้น
อะไร
อันนั้นยังไม่ได้พูด
อ๋อบัตรเนี้ยยังไม่ได้พูดเอาสักหน่อยแล้วกัน
ใช่ไหม ไอมันหันไปเห็นพอดี
อันนี้ผมไม่รู้ว่าคุยทุนอันนี้มันแพ
อันนี้คืออะไรอะ ของรอเจ็ด
ง
อ๋อ
แต่ว่าไม่รู้คือ
หรือเปล่าเลยแต่ว่า
มันไม่ได้แพงหรอกครับ
อะไรอะ
มันเป็นเซ็นสดหรือไงหรือมัน
เผอิญ เซ็นสดของรัชกาลที่7แล้วเผอิญ
เอาเป็นลายเซ็นจริง
จักรพรรดิมาลา ได้รับเผอิญตาท่านสวย
อ๋อ อ๋อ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 
กระดาษสวยแบบนี้
นะกระดาษสวยตา emboss สวย
อ่า
ไม่ค่อยเจอสวยขนาดนี้ถาม
ครับ
อืม
ว่าความหายากไม่ค่อยยากแต่ส่วนใหญ่มันจะช้ำๆหมองๆ
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
อันนี้ก็เลยสวยแล้วก็ลายเซ็นร7ประชาธิปกก็งวดนี้มีร7หลายอย่างก็เลยอาจจะมาประกอบ
อ๋อลายชิ้นอยู่
อ๋
ด้วย
อ๋อโอเค
นะก
อ
เริ่ม็ 5,000
ใบแต่งตั้งงวดนี้ก็มีเยอะไม่ได้เอามาโชว์
อ่า
ครับ
นะก็
เดี๋ยวรอดูในเว็บได้เนาะ
รอดูค่อนข้างเยอะมีทั้งลายเซ็นร5ลายเซ็นร6มีหมด
อืม
นะลายเซ็นพระองค์ท่านต่างๆอยู่บนรูปบนอะไรก็เยอะก็เยอะ
อืม
นะก็เลยเห็นดูแล้วสวยดีก็
ได้ อ่ะเอามาโชว์หน่อย
เอามาประกอบ นะว่าเป็นหนึ่งในที่
ก็ ครั้งที่แล้วนะผมก็ถูกหวยนะ
คุณเจมได้กี่ใบเขาที่ละ
ได้ใบแต่งตั้งองคมนตรีนะ
เจ้าพระยา
เจ้าพระยาลาคมนะ
รามราคม
ผมยังงงว่าไม่มีใครยกเหรอจริงๆเหรออ้าวดีขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณเทวดาเมตตา
อ่าได้ใบแต่งตั้งไปหนึ่งใบ
เอาไม่รู้แหละ ผมว่าหนึ่งในตำนานแล้วก็ราคาเริ่มถูกมากผมยังงงๆบางอย่างก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องช่วยบ้างในงานประมูล
อ่าอ่า
ส้มหล่นมีเสมอในงานประมูลไม่ใช่ว่าทุกคนว่าจะคิดว่าเฮ้ยงานประมูลนะ
มี 2-3 พันรายการนะ
มันมี
คุณดูได้ครบไหม
ทุกครั้งแล้วก็มีไฮไลท์ตลอดครั้งก่อนก็จะมีของอาจารย์ธงชัยบอกว่าคุณรู้ไหมว่าเหรียญเนี้ยมันโคตรหายากเลยนะ
อืม อืม
ไอ้ผมก็รู้แต่ลืมไปแล้วไงเรารู้จนเราลืมไปแล้วเราก็แบบของมันเยอะอะเราก็จะไม่ได้ซีเรียส แล้วก็ถามผม
มีของโฟกัสเยอะหน่อย
เฮ้ย 1244ใช่ไหมเหรียญไอ้ทรงยินดี1244ค่าเพิ่ง244เลยไงอันนี้ปีอะไรเจม1250
อืม
ใช่ปีหายากแล้วยังไงต่อเอาคุณไม่รู้เหรอมันไม่มีรุ่นนี้มันเป็นตัว
อืม
อ่า
พิเศษของฮีใจจำไม่ได้ป่ะโอ้ใช่ใช่ผมก็ไม่ทันตอนนั้นน่ะ
อืม
พอมาทีเราลืมไง
อ๋อ
ของมันเยอะ
อ๋ออ๋อ
นี่คือคนที่มีความรู้เท่านั้นจะชนะทุกสถานการณ์
อ่า
คุณวิทูลบอกจริงๆใครมีความรู้นะเพราะฉะนั้นใครอยากเริ่มไม่มีคำว่าสายครับคุณมีเด็กรุ่นใหม่ๆคุณมาศึกษาวันนี้คุณง่ายคุณได้จับของจริงคุณมีคำ
ค่ะ
อีก 5 ปี5ปี 10ปีเก่งไม่หมด
แนะนำจากพวกเรา คุณเดินมา ไม่ยุ่งคุณวิทูลครับอย่างนู้นอย่างนี้ถ้าไม่ท่านไม่ยุ่งท่านตอบทุกอย่างอยู่แล้วพวกเราก็ยินดีให้ความรู้ทุกคนนะครับ
ยินดียินดี
อืม